G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้นปานระพีเพื่อรู้ทันเทคโนโลยีกันนะคะ เราได้พูดถึงกันไปแล้วค่ะว่าในคนยุคใหม่ที่ติดอุปกรณ์ ไอที ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ซึ่งอาการนั้นก็ตามมาด้วยสารพัดการปวดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปวดตาปวดหลังปวดศีรษะเป็นไมเกรน นิ้วล็อก หรือแม้กระทั่งเป็นโรคเรื้อรังได้นะคะ วันนี้เรามาดูวิธีป้องกันโรคนี้กันดีกว่าค่ะ กับคุณหมอก๊อฟนะคะ หรือว่านายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิธีป้องกันออฟฟิศซินโดรมสารพัดอาการเหล่านั้นเนี่ยป้องกันยังไงคะ
ครับ หากจะเริ่มต้นดูแลเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดนะครับ ต้องเริ่มที่การปรับท่านั่งให้ถูกต้องก่อนเลยนะครับลองมาดูกันนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านั่งที่ถูกต้องเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของระดับสายตาของเรากับระดับหน้าจอคอมต้องอยู่ในตำแหน่งที่พอดีกันนะครับถ้าเป็นหน้าจอแบบเก่านะครับ
ค่ะ
ไม่มีกรองแสงให้อยู่ห่างจากสายตา 18-24 นิ้วแต่ถ้าเป็นหน้าจอแบบใหม่มีกรองแสงแล้วจอเล็กลงนะครับ
อืม ค่ะ
12-18 นิ้วก็พอแล้วครับ เวลาพิมพ์ไปไม่ยกไหล่ไปขณะพิมพ์งานนะฮะ
อืม
ปรับพนักพิมพ์ให้อยู่ที่ 100-110 องศา เรียกได้ง่ายๆว่าฝ่ามือเราซ้อนได้พอดีนะครับใช่นะครับ
ค่ะ ซ้อนลงไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สะโพกกับขาต้องตั้งฉากกันนะครับ ปรับความสูงเก้าอี้ให้เพียงพอนะครับ ความสูงของโต๊ะก็ต้องพอดี และก็หัวเข่าก็ตั้งฉากเหมือนกัน เช่นเดียวกับที่เท้านะครับ ห้ามลอยนะครับ ต้องมีอุปกรณ์มาวางให้เท้าไม่ลอยด้วย จะได้หลังอยู่ในตำแหน่งตรงครับ
สำหรับท่านั่งเหล่านี้นะคะ ถ้าใครยังฟังไม่ทันเนี่ยไปดูได้ที่เว็บไซต์ IT24 ชั่วโมงนะคะ นี่คือท่านั่งที่ถูกในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ทีนี้บางคนค่ะคุณหมอยังใช้พวกโน้ตบุ๊กด้วย
ครับ
เราจะมีวิธีในการที่จะนั่งสำหรับใช้โน้ตบุ๊กยังไงคะ
ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ควรจะหาความสูงของหนังสือนะครับ มา
ค่ะ
ซ้อนให้เขาสูงขึ้นเนี่ยระดับพอดีกับระดับสายตาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะพอดีกับสายตาใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าต้องใช้เป็นระยะเวลานานนะครับ อุปกรณ์เสริมอย่างเมาส์หรือแป้นพิมพ์ต้องมีนะครับทำ
ค่ะ คงไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ได้ทำทุกอย่างให้เหมือนกับ
อันนี้ยกไหล่ ค่ะ
จอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ
งั้นก็ต้องเอาคีย์บอร์ดมาต่อเพิ่ม
ต้องมีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานไปนานๆนะครับ หาหมอนนุ่มมารองข้อมือป้องกันเส้นเอ็นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เล่นขณะที่นอนหรือทำท่าที่มันไม่ถูกท่านะฮะเล่นในขณะที่มีแสงไฟเพียงพอนะครับ
อืม ค่ะ
อย่าแอบโหลดคลิปตอนไฟมืดๆนะฮะ
เอาไปแอบอยู่ในห้องมืดๆไม่ดีนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ พักสายตาและข้อมือด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้งานนานเกิน 1 ชั่วโมงนะครับ ที่สำคัญคือพยายามตัวเองพยายามหากิจกรรมที่ไม่ได้นั่งจดจ่อแต่ตรงนี้อย่างเดียวครับ
ขอบคุณคุณหมอก๊อฟนะคะ
ครับ
ยังเหลือการรักษาแล้วก็ป้องกันอาการนิ้วล็อกแล้วก็ปวดตาในตอนหน้าเรามาดูกันต่อนะคะรายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ที่เว็บไซต์ IT24 ชั่วโมงสวัสดีค่ะ